ไม่ดูแลตัวเองไม่ได้แล้วค่ะจากภาวะน้ําตาในเลือดสูงพี่ปรามีสิ่งดีๆที่จะต้องมาบอกทุกๆคนนะคะสมุนไพรชีวะจากผักเชียงดาออร์แกนิกแท้ร้อยเปอร์เซ็์ชนิดแคปซูลค่ะพลาดไม่ได้เลยอุ้ยพี่ปราค่ะ น้ำใบเตยหอมมีประโยชน์อะไรจะเท่าที่หนูรู้มีประโยชน์มากมายเลยค่ะวันนี้พี่ปราจะนําในเรื่องของประโยชน์ของน้ําใบเตยที่เรารู้แล้วเราจะได้เลือกทานได้อย่างเหมาะสมอ,อย่างที่พี่ปราบอกค่ะใบเตยเป็นสมุนไพรที่เรียกว่าไงคะเราใช้มานานแล้ววันนี้เราเข้าใจประโยชน์ใบเตยเราจะได้เลือกใช้ใหเหมาะสมกับร่างกายของเราตามพี่ปรามาเลยค่ะโอ้โหเชื่อไหมคะเตยหรือเตยหอมจัดเป็นพืชใบเลี้ยงเดี่ยว ลำต้นก็เป็นข้อค่ะลักษณะใบเรียวยาวสีเขียวเข้มเป็นมันภายในมีน้ำมันหอมระเหยอันนี้ล่ะค่ะสำคัญมากๆเลยด้วยคุณสมบัติเด่นในเรื่องนี้เองคนโบราณนะคะเขาเลยนิยมนำใบเตยหอมมาใช้ในการประกอบอาหารทำขนมหรือเครื่องดื่มรวมทั้งนำสีเขียวที่ได้จากส่วนใบใบของเขานะคะไปแต่งสีอาหารให้ดูน่ารับประทาน นอกจากใบแล้วส่วนตน้นและรากของเตยหอมก็มีประโยชน์ไม่แพ้กันค่ะอ้างรรมาดูประโยชน์ของใบเตยหอมนะคะข้อที่หนึ่งใบสดมีสปปรรพคุณช่วยบำรุงสมองบำรุงประสาททำให้เราสดชื่นค่ะแก้อาการอ่อนเพลียบำรุงหัวใจลดความดันโลหิตรักษาโรคผิวหนังบรรเทาอาการปวดข้อช่วยรักษาลังแข โอ้โหและที่สําคัญคือย้อมผมดําแล้วก็ช่วยบํารุงผิวพรรณของเราด้วยนะคะข้อที่2ต้นและรากพี่ปางอยากจะบอกเลยว่าต้นและรากของใบเตยเขามีประโยชน์มากมายเลยทําไมล่ะคะช่วยลดระดับน้ําตาลในเลือดได้ค่ะจึงช่วยรักษาเรื่องโรคเบาหวานได้เป็นอย่างดีนอกจากนี้ยังมีสปปรรพคุณช่วยในเรื่องของการขับปัสวะได้ค่ะเชื่อไหมคะ ปัจจุบันแม้ยังไม่มีรายงานเกี่ยวกับอันตรายหรือผลข้างเคียงที่เกิดจากการรับประทานเตยหอมแต่เราก็ต้องรับประทานในปริมาณและก็ระยะเวลาที่เหมาะสมค่ะโดยเฉพาะคนที่มีโรคประจำตัวและก็สตรีมีครรภ์การรับประทานเตยหอมนะคะควรปรึกษาแพทย์ก่อนรับประทานทุกครั้งอันนี้พี่ปราบอกว่ามันสำคัญนะคะเพราะว่าถ้ามีผลต่อร่างกายของเราแล้วก็อาจจะทำให้เกิดอันตรายต่างๆได้ค่ะ คราวนี้เรามาดูเลยนะคะประโยชน์ของเตยหอมมีอะไรบ้างน้ําเตยหอมเนี่ยเมื่อเราทานแล้วนะคะพี่ปราณเนรย้ำเราอย่าใส่น้ําตาลนะคะประโยชน์ก็จะมีดังนี้หนึ่งถ้าเราต้องการรักษาอาการบางหวานอ่าบอกได้เลยค่ะให้ใช้ร,รากของใบเตยประมาณหนึ่งขีดสับเป็นท่อนเล็กๆต้มกับน้ำหนึ่งลิตรจนเดือดจากนั้นก็เคี่ยวต่อประมาณ15-20นาทีนะคะ นำน้ำที่ได้ดื่มครั้งละ,ละครึ่งแก้ววันละสามครั้งหรือนะคะเราจะใช้ใบเตยร่วมกับสมุนไพรอื่นๆโดยนำใบเตยหอมจำนวนสามสิบสองใบนะคะมาหั่นแล้วก็ตากแดดแล้วเป็นไงคะชงดื่มแบบชาหรือใส่หม้อดินต้มน้ำดื่ม,มถ้แล้วมันจะดีมากๆเลยนะคะแต่ที่สำคัญพี่ปราเน้นระย้ำนะคะต่อให้เราทานน้ำอะไรก็ตามเราก็ต้องควบคุมอาหาร ออกกาลังกายและก็ที่สําคัญมากๆก็คืออย่าลืมค่ะเราจะต้องไปตรวจตามแพทย์นัดทุกครั้งเพื่อเช็คว่าขณะนี้การรักษาของเราเป็นอย่างไรนะคะเพราะว่าอะไรคะเพราะว่าการที่เราจะรักษาโรคต่างๆเนี่ยเราจะต้องดูด้วยนะคะว่าถ้าเราไม่ควบคุมอาหารไม่ดูแลตนเองสิ่งต่างๆก็จะไม่เกิดขึ้นหมายความว่าไงคะน้ําตาลในเลือดก็จะยังสูงอยู่สองเชื่อไหมคะว่าน้ําใบเตย ช่วยในยเรื่องการบำรุงหัวใจแล้วก็ลดความดันโลหิตได้เป็นอย่างดีค่ะเราก็ใช้ใบเตยสดๆนะคะไม่จำกัดจำนวนค่ะผสมลงไปในอาหารก็จะทำให้มีรสชาติหอมเย็นนะคะเป็นไงล่ะคะขนมใบเตยที่มีใส่ใบเตยสีใบเตยสีธรรมชาติต่างๆเนี่ยเมื่อรับประทานแล้วก็จะทำให้เราสดชื่นชุ่มฉ่ำนอกจากนั้นก็เอาใบสดมาคั้นน้ำรับประทานได้เช้าเย็นเลยค่ะ และที่สําคัญถ้าใครมีโรคความดันโลหิตสูงนะคะอ้างเด่นย้าค่ะอย่างที่พี่ปราพูดเสมอเลยน้ําใบเตยจะช่วยลดความดันโลหิตได้นะคะแต่เราก็จะต้องตรวจพบแพทย์อย่างสม่ําเสมอค่ะเพื่อดูซิว่าอาการความดันโลหิตของเราเป็นเช่นไรข้อที่สามช่วยในยเรื่องของการขับปัสสาวะถ้าใครนะคะมีปัญหาเรื่องนี้และทานน้ำใบเตยพี่ปราแนะนําเลยค่ะ ให้ใช้ต้นใบเตยหอม1ต้นหรือรากของใบเตยครึ่งกำมือค่ะเราต้มน้ำนะคะประมาณเท่าไหร่ก็ได้สองสาร้อยซีก็ได้ค่ะต้มน้ำดื่มแต่ที่สําคัญพี่ปราบอกเลยถ้ามีอาการผิดปกติมากๆนะคะเช่นถ่ายปัสสาวะไม่ออกเลยหรือว่ามีอาการบวมต่างๆอันนั้นเราต้องไปพบแพทย์แล้วนะคะอย่าปล่อยทิ้งไว้ค่ะอาจจะมีความผิดปกติของการทำงานของไตก็ได้นะคะข้อที่สี่ ถ้าต้องการรักษาโรคหัดให้นำใบเตยมาตำพอหยาบๆจากนั้นพอกลงบนผิวใบเตยจะช่วยล้างพิษเชื้อโรคและไวรัสที่อยู่บนผิวของเราได้ค่ะเห็นไหมคะอมบอกเลยนะคะว่าใบเตยมีประโยชน์มากมายเลยค่ะก่อนอื่นนะคะพี่ปลาบ,บอกเลยของทุกอย่างต้องทานในปริมาณที่เหมาะสมอย่างเช่นไม่ต้องทานทุกวันค่ะในสัปดาห์หนเราทานแค่3กรั้มก็ได้ แล้วก็อย่างที่บอกนะคะถ้าใครมีโรคประจําตัวอย่างอื่นเช่นเป็นเบาหวานกําดนโลหิตสูงก็ต้องไปตรวจไปพบแพทย์ตามนัดนะคะที่สําคัญก็คืออย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองด้วยค่ะแชร์ข้อคิดเห็นแชร์ประสบการณ์แชร์สิ่งดีๆกันนะคะเรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีกันค่ะกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่นกดติดตามกดกระดิง่งช่อง YouTube พี่ปลาเป็นขันกำลังใจพี่ปรานะคะเดี๋ยวเรามาฟังในเรื่องของใบเตยกันต่อเลยค่ะตามพี่ปรามาเลยนะคะ ข้อที่ห้าโหหลายคนนะคะอ่อนเปรียมากเลยค่ะการดื่มชาใบเตยวันละสองแก้วจะช่วยให้เรากะปพี้กระเป๋าได้มากขึ้นนะคะเพราะอะไรเหรอคะเพราะใบเตยเขามีสรพคุณบำรุงกำลังและบำรุงประสาทค่ะนอกจากนี้ยังช่วยลดความดันได้อย่างที่กล่าวมาแล้วในวันนี้นะคะช่วงนี้ที่อากาศร้อนมากๆถ้าเราต้มน้ําใบเตยนะคะใบเตยหอมค่ะเย็นๆแช่ตู้เย็น,ยน,วยยนไว้โอ้หลายคนพี่ป้าหนูขอใส่น้ําตาลนะคะ ระวังค่ะอย่าใส่น้ําตาลมากจนเกินไปเพราะจะทําให้ระดับน้ําตาลในเลือดของเราสูงได้ซึ่งจะเกิดเป็นปัญหาต่างๆมากมายเลยนะคะและที่สําคัญก่อนที่เราจะนําใบเตยม,มาต้มเราก็ต้องล้างให้สะอาดนะคะสิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นสิ่งที่สําคัญมากๆค่ะข้อที่ 6. หกหลายคนเลยค่ะเขามีอาการเป็นโรคข้อแล้วก็โรคกลุม่าตอยจะมีอาการปวดมากเลยค่ะแล้วก็อักเสบมากเลยพี่ปลาจะทํำยังไงดีคะใบเตยนะคะ ช่วยบรรเทาโรคข้อแล้วก็โรคลมาตอยค่ะวิธีการก็ไม่ยากนะคะให้เรานำใบเตยสดสามใบมาล้างให้สะอาดเลยค่ะจากนั้นก็สับพอละเอียดแล้วก็ผสมน้ำมันมะพร้าวลงไปเล็กน้อยค่ะอาจจะประมาณสักสองช้อนชากร็พอคนให้เข้ากันนะคะเก็บใส่ภาชนะที่มีฝาปิดมิดชิดก็จะใช้เป็นยาบรรเทาอาการปวดและก็อักเสบของข้อได้แต่ที่สำคัญนะคะ โรคลูม,มาตอยพี่ปรานเน้นและย้ำแล้วว่าโรคลูม,มาตอยเป็นโรคที่ทำไมคะเราจะต้องมีการตรวจรักษาแล้วก็ควบคุมในเรื่องของอาหารให้เป็นอย่างดีเนื่องจากอะไรคะโรคลูม,มาตอยมันมีการข้างของกรดบางอย่างซึ่งคนไข้จะมีอาการปวดมากโดยเฉพาะเวลาที่มีการเปลี่ยนแปลงนะคะของอากาศอากาศเย็น่ะคนไข้โรคลูม,มาตอยจะเปลี่ยนมากเลยแล้วก็ปวดค่ะจะปวดบริเวณตามข้อต่างๆเพราะนั้นสําคัญมากๆเลยนะคะ ข้อที่7อันนี้สําคัญเลยค่ะก็บอกว่าใบเตยนะคะมีคุณสมบัติช่วยรักษาลังแคบนหนังศีรษะของเราได้ค่ะอ่าแล้วนอกจากนี้ยังช่วยย้อมผมดําได้ด้วยนะคะทํายังไงราคาพี่ปราไม่ยากเลยค่ะเราก็นําใบเตยสดจำํำนวน2อหใบนะคะล้างให้สะอาดอันนี้พี่ปราเน้นลย้ำนะคะเราต้องล้างให้สะอาดมาบดให้ละเอียดจนมีลักษณะคล้ายผงแป้ง แล้วก็นำมานวดศีรษะเป็นประจํเขาบอกจะช่วยลดรังแกบนหนังศีรษะได้นะคะแต่สิ่งหนึ่งที่พี่ปราพูดเสมอเลยการที่เราจะมีรังแคบนหนังศีรษะหรือไรความสะอาดนะคะของเส้นผมความสะอาดของหนังศีรษะและที่สำคัญมากๆคือกลางคืนนะคะถ้าเราสระผมตอนเย็นหรือก่อนเข้านอนต้องทำให้ผมของเราแห้งสนิทอย่านอนหลับตั้งๆที่ผมเปียกๆหรือแฉะแฉะนะคะ เพราะว่าอะไรคะจะทําให้เกิดปัญหาผมร่วงเป็นเชื้อราก,กรากเกลื่อนที่หนังศีรษะและจะรักษายากมากโอกาสที่จะหายก็ยากมากนะคะเพราะนั้นสําคัญมากๆเลยสําหรับในการเรื่องการย้อมผมดํานะคะ <c oughs> ก็บอกเลยว่านอกจากที่เราจะเห็นใบเตยนะคะนําไปผสมอาหารให้เป็นสีเขียวเราก็สามารถนําใบเตยมาย้อมผมให้ดําเงางามได้ด้วยค่ะโดยใช้ใบสดจํานวนหนึ่งมาต้มจะเป็นสีเขียวเข้มเลยค่ะ แล้วทาไงต่อแล้วคะพี่ปราจากนั้นก็นํามาผสมกับน้ําลูกโยต้มแล้วมาหมักผมก็จะช่วยทําให้ผมของเรากลับมาดําเงางามได้เลยค่ะอันนี้สําคัญมากๆเลยนะคะหลายคนลองดูเลยค่ะอ่าพี่ปราจ,จะบอกอีกครั้งหนึ่งนะคะก็คือเรานําใบเตยมาต้มค่ะจะเป็นสีเขียวเข้มแล้วก็มาผสมกับน้ําลูกโยดต้มอเราจะได้ย้อมสีผมของเราเป็นสีดําที่เกินความเงางามให้เส้นผมแบบ ไม่ต้องใช้สารเคมีเลยนะคะเห็นไหมคะดีไหมคะข้อที่8ช่วยบำรุงผิวพรรณใบเตยมีสารทางยาที่ช่วยรักษาโรคผิวหนังได้ยังสามารถนำใบสดมาปัน่นแล้วก็พอกผิวเพื่อบำรุงผิวให้สดใสได้ชิ้นเดียวกันคะ่ะเห็นไหมคะเราจะพบเลยว่าใบเตยเนี่ยมีประโยชน์ต่อร่างกายของเรามากมายและที่สำคัญมากๆกก็คือ เรารับประทานใบเตยนะคะช่วยลดน้ําตาลอย่างที่คนไข้โรคเบาหวานแต่ต้องควบคุมอาหารนะคะต้องดูแลสุขภาพาและออกกำลังกายของเราให้เป็นประจำทุกวันแล้วก็ไปตรวจตามนัดทุกครั้งนะคะถึงตอนนี้แล้วพี่ปราอยากแชร์แชร์ก็คิดเห็นแชร์ประสบะการณ์แชร์สิ่งดีๆกันนะคะเรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกันค่ะกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่นกดติดตามกดกระดิ่งช่อง u t u b e พี่ที่ฟิชเป็นก่อนกระเรียนใจพี่ปรานะคะ เรามาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวกันเพื่อตรียมโต้เข้าสู่ผู้สูงอยุคุณภาพผู้สูงวัยคุณภาพมาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวพี่ปรานะคะเชื่อพี่ปรานะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish